สวัสดีครับเจมาตกกลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับ ของ จ่ายตังค์นะครับ เป็นของจ่ายตังค์ที่เอ้าลืมเปิด ไม่เป็นไรเป็นของจ่ายตังค์ที่เป็นของเก่านะครับ ก็ กลับมาหลายรอบแล้วสำหรับอันนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปิดชีท ที่จดไว้แป๊บหนึ่ง ลืม เปิด นะครับ รอบนี้สิ่งที่กลับมานะครับ ก็จะเป็นลาย paint นะครับ ก็คือเป็นลาย paint ที่หน้าหมดเลยทุกอันนะครับ รอบนี้ก็จะมีตัวเด็ดๆอยู่2ตัว ตัวอื่นๆก็ ให้พูดตรงๆ ก็เฉยๆนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบแหละ เดี๋ยว ไปบอกว่าไม่สวยแล้วเขามางองแง GM เพราะฉะนั้นก็บอกกลางๆว่าแบบว่า ก็แล้วแต่คนชอบนะครับน้องๆ ถึงพี่จะไม่ชอบก็เถอะนะ เหมือนเดิมชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ข้ามแค่นั้นเองนะครับ อย่าไปคิดมาก โอเค ลาย paint ในรอบนี้จะกลับมาทั้งหมด 6 ตัวด้วยกันครับ ก็จะเป็นของเก่าหมดเลยนะครับ ไม่มีของใหม่เลย เดี๋ยว ใช้ให้ดูแล้วกัน เอาพี่สกายเลอร์เดี๋ยว ไหนมา
Tay chân đâu hết.
เอา ค้างเดี๋ยว คอม ให้ไหวหน่อย โอเค อ่ะ เอาสกายเลอร์ไม่ได้ลืมไปสกายเลอร์มี แว่น
Tay chân đâu hết rồi nào?
ตัวละครหลักเขามีแว่นเดี๋ยวเปลี่ยนตัวแป๊บ บุฟละ ได้บุฟละ นะครับ โอเค เรียบร้อย ไม่มี เรียกว่าหน้าใส ใสกิ๊กนะครับ เอาเปิดหัวแล้วกันเนาะ มากล้อง จะมา ราคา 6 เพชรเท่านั้นนะครับ ถูกๆเลย ก็คือจะเป็นตัวกล่องโทเค็นที่วันนี้เปิดให้ดู <laughs> ไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้อยู่เซิร์ฟไทยนี่ ย้ายมา แข่งเกมนะครับมีแข่งเกมกันนิดหน่อยภายในนะภายในแบบทีม Free Fire ทั่วโลกก็จะมาแข่งเกมกันช่วงนี้นะตัวก็มาอยู่สิงคโปร์เพราะเขาใช้เซิร์ฟสิงคโปร์ในการแข่งอย่าไปสนใจอะไรนะครับ เดี๋ยวจะคว้าแชมป์มาฝาก ประเทศไทยให้ได้ นะตอนนี้ก็เข้ารอบอยู่ ทีมไทยเก่งจริง จบไม่ใช่ มา โอเค อันแรกนะครับ ก็จะเป็นลาย paint อันนี้นะครับ เป็นลาย paint แบบแนวลาย พรางลายทหารอะไรประมาณนั้นนะ ตัวนี้ก็ถ้าใครดวงดีนะครับ ก็ไปสุ่มในกล่องเอากล่อง 6 เพชร แต่ว่าถ้าเกิดใครดวงซวยเนี่ย สามารถแลกได้ในราคา 19 โทเค็นเท่านั้น ถูกๆนะครับ 19 โทเค็น โอ้ลืมบอกตัวกล่องนี้จะมาตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ แล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่ 30 นะ ก็คือประมาณ 2 อาทิตย์ด้วยกัน สามารถไปเลือกซื้อ เลือกชม เลือก เป็นเจ้าของกันได้ นานสมองไม่มีนะครับ ต่อมา เรื่องไปก่อน ปั๊บ แอบหายากอยู่ เพราะว่า มันจะแบบคล้ายๆกัน ชื่อแบบคือพี่เปลี่ยนไอตัวลาย paint ไม่ค่อยบ่อย นั่นก็แบบจะหายากนิดนึง ฮึบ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  ไหนวะ ฮะ ชื่ออะไรวะเนี่ยอ๋อ นี่ไม่ใช่ ขอหาแป๊บ ใช้เวลานิดนึง ไม่ใช่อันนั้นดู ก็คือ เสียประมาณครึ่ง เฮ้ยมันเลยแล้ว แล้วค้าง ชีวิตนะชีวิต รู้แล้ว เป็นของตัวผู้หญิงแน่ถึงหาไม่เจอ เดี๋ยวขอโน้ตตัวนี้ก่อน <coughs> หายไป4 นาทีแล้วเพิ่งรีวิวได้แค่อันเดียว ใจเย็นนะน้องๆ พี่พยายามรีบให้อยู่แต่คอมมันช้าเหลือเกิน เอาใหม่ กลับมาอีกครั้ง นะครับเมื่อกี้อันแรกผ่านไปแล้ว ต่อมาอันที่สอง อันที่สองเป็นอันนี้เลย ดวงตาอัศนีนะครับใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น้องๆชื่นชอบกันนะครับราคาอยู่ที่179โทเค็นสำหรับคนดวงซวยแต่ว่าถ้าเกิดใครดวงดีก็เหมือนเดิม6เพชรนะครับอันที่2อันที่3ตัวนี้นะครับ Scorpio Glare อันนี้เป็นตาแดงอันนี้ก็เท่นะครับเป็นอีกอันหนึ่งที่พี่ชอบนะ อันนี้อยู่ที่299เพชรสำหรับเอ้ยไม่ใช่เพชร299โทเค็นสำหรับคนดวงซวยใครดวงดีก็6เพชรเหมือนเดิม ต่อมา อันนี้จะหายากอะ ถ้าไม่เจอแสดงเป็นตัวผู้หญิงอันนี้นี่ Duke of Cherville นะเป็นรอยสักที่เป็นชุดแบบ ผีๆนะมาช่วงเทศกาล Day of the Dead ของทางฝั่งเม็กซิโกเขา นะ อันนี้ก็เท่นะครับ เป็นทั้งหน้าเลย อันนี้จะอยู่ที่ราคา59โทเค็นสำหรับคนดวงซวยนะครับ ต่อมา มาอันนี้นะครับ Sonic Eyes ก็เป็นตาฉลองครบรอบ 5 ปี Free Fire ตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดน่า แจกฟรีนะ แจกฟรีนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เล่นกิจกรรมช่วงไหนก็อันนี้เอามาจำหน่ายแล้วนะครับ อยู่ที่ราคา 99 โทเค็นสำหรับ คนดวงสวยนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวผู้หญิงกันบ้าง มาตอนที่ตัวผู้หญิงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับ Scorpio Glare นะรวมถึงดวงตาอัศนีด้วยนะของผู้หญิงก็ใช้ได้ อันนี้ใช้ไม่ได้ไม่มาด้วยแต่เช็ดมาจากดู นะครับ ตะกี้จะมาหาอะไรนะ หาอะไร paint สีม่วง แต่ถ้าผ่านไหนไปเดี๋ยวก็จะ แวะให้ สีม่วงก็ อันนี้ Glitter Skull นะครับ ตัวนี้ที่ตะกี้หาไม่เจอนั่นเองนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ราคา 29 โทเค็นนะสำหรับคนดวงสวย นี่ทั้งหมดนี้ก็มีกี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 6 อันนะครับ 6 อัน ลายไม่ใช่ลายพัง เรียกว่า ลาย paint นะ camo 1อันดวงตาเซน1อัน Sonic Eyes นะครับ ดูกอฟเชลวิล Glitter Skull แล้วก็ Scorpio Glare หมดนี่ 6 อันนะครับ ราคาก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ เริ่มจำหน่ายย้ำอีกครั้ง 17 ถึง 30 เดือนนี้นะครับ ก็ เอาตรงๆพี่ก็ชอบแค่ 2 อันนะครับ ก็คือตาแดงนะ Scorpio Flare Scorpio Glare แล้วก็ตาสี ฟ้าหรือว่าดวงตาสนินเอง สองอันนี้นะครับที่ชอบ สามารถเอาไปใช้เล่นได้นะ ไอ้มาใส่นี้เป็นแบบแดงและแดงอีกอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็อยากได้ก็ไปจัดกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนเข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบายจ้า